ปาดเต็มถุงผ้าอ้อยต้อย ปาดคือไหลเนี่ย นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พ้อกันคือเก่าพี่น้องครับ เข้าป่าหน่อไม้หลังจากฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับ บ้านผมฝนตกติดกันหลายมื้อ พาพี่น้องมาเลาะป่าหน่อไม้กะสะเด้อครับเด้อหน่อไม้กะสะกับหน่อไม้ไผ่ใหญ่นำสลับกันไปนะครับบ่รู้ว่าจะมีบ่ป่านี่ผมเพิ่งมาเมื่อวานเองนะครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเป็นจังไดป่านี้เนาะคันคนบ่หาก่อนก็จะหมานเนาะมากับอ้ายครับมื้อนี้มีหมู่แล้ว <laughs> ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ เข้ามา ในป่าหน่อไม้แยกทางกันครับกับอ้าย ผมหาอยู่ทางรอบนอก อ้ายจะไปหาอยู่ข้างใน ผมมุดบ่ไหวครับข้างในมันได้ก้มต่ำอย่างเดียวนะครับ แอวผมบ่ทันเซาอยู่ยังปวดอยู่เรื่อยๆอยู่ เอาไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามื้อนี้สิเป็นจังได หน่อแรกครับพี่น้องครับป๊าดขาวจั๊ว หน่อที่สอง เหมือนฮอยแบบคนมาหาเยอะอยู่เด้ครับ แต่ว่าสงสัยเพิ่นบ่เข้าก่อนนี่มั้ง ป๊าดครับ เคลียร์เบิ่ง โอ้นี่ดิ มีอีหลีครับ ทางไหนครับ โอ้ย มีจักหน่อ อึบ มีจักหน่อครับอยู่นี่มีจักหน่อปะ มีสองหน่อ โอ้หมดไฟบ่นี่ โอ้หมดไฟหมดไฟ มีบ่ มันอยากออกอยู่เด้ มันถืกฝนคัก เคลียร์เบิ่ง ป๊าด ฮอยคนหาเยอะเลยครับ กอข้างหน้าคนขุดจนมุ่นเอเล่ นี่ละหน่อไม้แบบนี้กำลังต้มแซ่บ อ้ายผมไปทางใดน้อบาดนี้ มิดอิ่มซิมเลย แยกทางกัน มาเบิ่งข้างกันนี่ครับ ขาวจั่วเด้อพี่น้องเด้อ ป่าหน่อไม้ป่าใหญ่ครับ คนหาบ่ทั่ว สุดมือ เกือบสุดมีดอีก พี่ครับ ลูกหลานขอหน่อไม้แหน่เด้อครับเด้อ นี่หน่อหนึ่งหน่อยครับ บ่เอาดอก นี่ ไปครับ บุกเข้ามาทางนี้ เงียบมาก นี่มีฮอยคนหาอยู่ครับ เข้ามาทางในนี่ อ้ายผมไปทางใดเนาะบาดนี้ บ่เห็นกันนะครับ เพิ่นเพิ่งเคยมาหานำผมเทื่อแรก มาแต่ระยอง ย้านอ้ายลาวหลงป่านะ อันนี้น่าจะเป็นไผ่ใหญ่นะ เกิดเต็มเลย เพีย นี่หน่อนี่เป็นไง ฝากพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจแล้วก็ทางยูทูบนะครับ ฝากกดติดตามช่องยูทูบ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจให้ผมแหน่เด้อ เด้อ ลิงก์เพจผมเอาไว้ในคลิปด้านล่างนะครับเด้อ นี่ฝากแชร์เพจให้ผมนำครับ ไปครับ ไปทางนี้กัน มีบ่ ผมเข้ามาลึกแล้วเด้อครับนี่ เลยสิได้ถอยออก ย่านหลง มีบ่อยู่ในนี่ มานี่เป็น น่าจะเป็นกระสะครับทางนี้ อยู่ทางนี้เต็มเลยครับ หน่อไม้กระสะทางนี้ มันเป็นโซน ไปโซนมันฟังหาที่เหลืองหน่อไม้ไผ่ใหญ่ หาลงข้างล่าง อื้อหือ ปาดจำแข็ง แข็งคัก ว่าสิแม่นผมปวดแอวขึ้นอีกแล้วครับ ยามกลางเว็นพออยู่ ยามกลางคืนน่ะปวด หน่อนี่ อึ๊บ คอยเก็บไปแต่ละหน่อย ฝนเล็งให้กูออกคักกว่านี้เลยครับพี่น้อง ออกแบบหูดับตับไหม้เลยอะ โอ้ เริ่มฮ้อน แดดออกครับ จักหน่อ หน่อแดงเวลาต้มแซ่บดี จักหน่อ สองหน่อบ่ อันนี้ได้ส่ำนี้มัน ปึ๊บ หน่อหนึ่ง ปึ๊บ ไปทางนี้ ปึ๊บ คนบ่เข้า หกแหน่จักหน่อย ไปยาก หน่อนี้หักเอา ปึ๊บ จักมาฮอดไสแล้วบ่ผมก็ได้ สิซอดบ้านใดนี่ก็ได้ เบิ่งหน่อนี่ หน่อผมก็ปาดบ่ถนัดเด้อครับเด้อ มันก็เลยแบบ ได้แต่ปลายมันก็มีลางอันก็ได้ มุมมันบ่ได้ หาหม่องปาดบ่พ้อ แข็ง อึ๊บ นี่ขอหักเอาแล้วกันครับ อยู่ในโพด เกือบเต็มถุงพายแล้ว พอครับ ส่งเสียงพ้อกันแล้ว เดี๋ยวผมสิย่างไปหาอ้ายเพิ่น ปึ๊บ หน่อผมปาดบ่ถนัดครับ หน่อชมพู หนึ่งหน่อ อันนี้กระสะ ปั๊บ อ๋อ อยู่ทางหน้าผมก็มีคนหา เสียงผู้หญิง หกแห้งป่านี่ <laughs> เดี๋ยวสิหมุนไปทางไหนต่อ อันนี้ผมตั้งถุงพายไว้ทางนั้นมันไปบ่ได้ มันตันครับ มันเป็นกอไผ่น้อยแบบนี้มันตันเบิด ทางนี้เห็นอ้ายผมแล้ว อ้ายผมก็ได้หลายคือกันว่าซั่น ฮึบ แข็ง นี่ หนึ่งหน่อครับ หาออก หาออกไปหนทางมันนี่ พอแล้วครับ เมื่อยแล้วครับ มันออกห่าง ออกอยู่แต่ว่าออกห่าง มันเป็นหน่อไม้ไผ่น้อยครับ มันก็เลยทรงบ่หลายเนาะ บ่คือไผ่ใหญ่ ถ้าไผ่ใหญ่นี่มันเป็นกระสอบแล้วประมาณนี้ ครับ อ้ายพอแล้วบ่ เมื่อยแล้วก็กลับนำตัวครับ ไป อ้ายผมเมื่อยแล้ว ได้หลายแล้วครับ เอาไว้ให้คนอื่นหานำเนาะ หาออกไปถนนนี่ เพื่อคนอื่นมาหา มันยังกว้างอยู่ ป่าหน่อไม้หาบ่สุดดอก หนทางมัน อื้อหือ ปาดก็บ่อยากขาด บัดสิเมือครับ <laughs> บัดสิเมือก็หลายคือกัน มีดเข้าเด้อครับเด้อ อันนี้มันเป็นเส้นแข็ง ไอ้ ชุบ หน่อหนึ่งขาออก <laughs> หนึ่งหน่อสวยๆ อึบ อ้ายผมมาแล้ว เออ ได้หลายกว่าแกตัวนี้
โอ้ย ตะเกียง
แม่นแล้ว หม่องนำอ้ายคนบ่เข้าเด้
คนบ่เข้า
มันหกหลาย พี่ปาดพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่ง เบิ่ง ปาดเต็มถุงผ้าอ้อยต้อย ปาดคือหลายเนี่ย พี่ คุณพี่น้อง ปาดเต็มเลย คุณนอนนึงอยู่ข้างล่างว่ะ ปาดผมหมุนเขาบ่ได้ครับพี่น้องครับ โอ้ มันหกหลาย คุณน่ะ ปาดคุ้มเลยกว่านี้ อย่าบอกเลย เขานั่นมุดอย่างเดียว ว่าแล้วว่าแกงว่าแกบ่ไปน่ะ มุดบ่ไหว มันเป็นแบบป่าต่ำลงเลยเนาะ ปึ๊บ ปาดพี่น้องมึง ปาดเต็มเลย พี่ มันแม่นหน่อหนึ่งตัวนี้พุ่น แม่น หลายอยู่นะ พุ่นนะ คนเขามาบ่ถึง
มันหก ไผสิกล้าเข้ามา
พูดถึงว่ามันก็บ่หกพอปานใดเด้ทางนี้
เพิ่นได้หลายก่อนเลยเมื่อ
แม่น
มันไม่พอแล้ว
สองถุงพาย สามถุงพายเนาะ แต่ละคนมาหา ปาดพี่น้องครับ
ก่อนนี้ก็ไปยังไง
สุดยอด
คุณแจกงอน
อ้อมเอาอีกวะ
เนี่ย แต่นอสันบ่ดอก อันนี้นอนเนี่ย สองนอนเก็บ
โอ้ กล่องสั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ของเครือใหม่เครือไหลไปทั่ว พูดอะ
โอ้
ปาดพี่ ไป
เนี่ย กอเดียวเจ็ด หา เนาะ
หาอ้อมเมือบัดนี้พี่ ว่ามันเจ็ดแปดหน่อแล้วเป็น 80 พุ่นตอนนั้น
โอ้ หกให้ ไม่ค่อยไปตัดทีหลัง
เต็มเลย ค่อยไปตัดอยู่หนทางบ่
บ่ไป
ไป ออกไปหนทางครับวันนี้ หกหลาย พอแล้ว ปวดเอว
ออกได้ปะล่ะนี่
ออกได้ปะ โยนออกก่อนก็ได้ตัว มาแถมพี่น้องครับ สองหน่อ สุดท้าย นี่ สองหน่อคือสามหน่อพี่ ป๊าด หน่อไม้ออกดีดี คนมาบ่ถึง มันได้เห็นเลยว่าสิบ่เอา ว่าสิเอาไว้ให้คนอื่นหานำ มันได้เห็นแล้วก็เอาตัว ฮึบ สามหน่อ ไปป่า บูครับพี่น้องครับ บูหาทางออกเมือตัว หกเนี่ยนั่นไปแล้ว พี่มาทางพี่มา พี่เอิ้นเป็นทาง เขาเจ้าไปอยู่ โอ้ พี่นอน เอาก่อน อึ๊บ ฮอดรถแล้วพี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้เด้อ พี่ อันนี้ของอ้ายผมได้หลายกว่าผมอยู่ดอก <laughs> เต็มถุงไป อันนี้ผมก็ได้เกือบเต็ม นี่ หมานในมื้อนี้ เทิงหน่อไม้กระสะ เทิงหน่อไม้ไผ่ใหญ่ เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ฝากแชร์เพจให้ผมนำเด้อครับเด้อ ค่อยพ้อกันมื้อหน้า อยู่ดีมีแฮงนะครับ สวัสดีครับ